การเรียนรู้นิทรรศการเครื่องตรวจจับรังสีคอสมิก สังเกตร่องรอยของไอน้ำที่ปรากฏเป็นหมอกตามแนวทางการเคลื่อนที่ของอนุภาครังสีคอสมิก ถ้าลักษณะที่เห็นเป็นเส้นหนาแนวสั้นๆ แสดงว่าเกิดจากอนุภาคแอลฟา ถ้าลักษณะที่เห็นเป็นเส้นตรงยาว แสดงว่าเกิดจากอนุภาคมิวออน ถ้าลักษณะที่เห็นเป็นเส้นหักแตกกิ่ง หรือเปลี่ยนแนวทิศทางไปจากเดิม แสดงว่าเกิดจากอนุภาคมิวออนที่กำลังสลายตัวเป็นอนุภาคอื่นๆ ถ้าลักษณะที่เห็นเป็นเส้นหงิกงอ แสดงว่าเกิดจากอนุภาคอิเล็กตรอนและโพซิตรอน ตัวอย่างการนำเครื่องตรวจจับรังสีคอสมิกไปใช้ประโยชน์ คือการค้นพบห้องลับในมหาพีระมิดเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยนำเครื่องมือตรวจวัดมิวออนไปไว้ในพีระมิด หลักการคือทิศทางใดที่สามารถตรวจวัดมิวออนได้มากกว่าปกติ อาจบ่งชี้ว่ามีห้องหรือพื้นที่ว่างบริเวณนั้น เพราะไม่มีหินกีดขวางอยู่ เป็นวิธีการที่ทำให้เกิดผลดีต่อโบราณสถานเป็นอย่างมาก เพราะไม่จำเป็นต้องเจาะหรือทำลายกำแพงของโบราณสถาน